สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพัดพัด and พอเพียง Family นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวของเล่นอีกแล้วเป็น ชุดทำฟันนะคะ นี่เดี๋ยวคนไหนที่ไม่แปรงฟันต้องมาซื้อนะ พ่อแม่คนไหนที่บอกว่าเลี้ยงลูกแล้วเด็กไม่แปรงฟันนะคะ ก็ต้องมาซื้อนะคะ เด็กเขาจะได้แปรงนี่ค่ะมันจะมีแบบนี้นะ
ไม่เอาอันนี้ก่อน
มันมีกี่อย่างรู้ไหมนี่มันมีเด็ก มันมีฟัน มันมีฟันยักษ์
ของเล่นมีเยอะไหมคะลูกไหนลองเรียงให้ดูสิคะมีอะไรบ้าง
มีอันนี้
อย่าเพิ่งค่ะ อย่าเพิ่งค่ะ วางก่อนนะ วางก่อน นี่แล้วมันก็จะมีอันนี้เป็นที่ผสมยา แล้วก็มี ที่ตรวจ แล้วก็มี ที่เจาะ รูปากนะคะ ก็เป็น
เอาใส่ในถาดเขาดีไหมคะลูกเอาถาดเขามาที่ลูก เอาวางในหลุมเลยค่ะ วางโชว์ให้ดูเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
มีอันนี้ไหม มีที่ตัดกัน
โอ้พอเพียงเขาก็อยากเล่นนะคะนี่
อันนี้มันอยู่ตรงไหน
อันนี้
อันนี้มันอยู่ตรงนี้นะจำไม่ได้
นี่มันตัว
ก็ วางไปนี่
นี้
วันนี้เรารีวิวอะไรกันคะเนี่ยมันคืออะไรคะ
เป็นที่ทำฟันค่ะ
ชุดหมอฟันจากร้านแหม่มอรวรรณนะคะ
มาฟัน แหม่มอรวรรณ เฮ้ยเพียงพี่ว่ามันแปลกๆอะ ก็นี่เอาคนมาก่อน คนมาเดี๋ยวอีกสองช่อง
มันตาย
เข็มฉีดยาใส่นี่เหรอ เข็มฉีดยาใส่นี่
พี่พัดพัดกับน้องพอเพียงกำลังช่วยกันจัดเรียงอยู่นะคะ
โอ๊ย
นี่นะคะของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะตอนแรกเป็นแบบนี้เลย
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ แต่ฟันมันประกอบไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ อันนั้นประกอบไปแล้วไม่เป็นไรค่ะเอากล่องเขามาดูสิคะ
นี่ค่ะแบบนี้นะคะ
อ๋อเขาจะเป็นแบบนั้นนะคะโอเคแล้วก็จะประกอบได้แบบนี้
ไม่มีอัน
โอเค ไหนดูซิทำไงคะตุบตับตุบตับ
เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็หยิบฟันมาใช่ไหมคะทุกคนและ
สอนแปรงฟันทำไงคะ
เดี๋ยวก็หยิบโอ๊ยแปรงฟันหยิบยากมากเลยค่ะทุกคน
อันนี้
มันหยิบแปรงฟันยากมากเลยทุกคน
มีอันนี้ด้วยอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
มันน่าจะไอ้
แกะยังไม่ได้ค่ะทุกคน มันยากมากค่ะทุกคน โอ๊ยเจ็บมือ
โอ้ยแต่ มันไม่ได้วันหนูเดินแต่วันนี้
เดี๋ยวให้ผู้ช่วยช่วยแกะก่อนนะคะ แกะยากมากค่ะ
ปั๊ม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 
ผู้ช่วยของเราก็กำลังแกะอยู่นะคะ นี่ค่ะพี่เพียง
อ่ะ
ได้แล้วใช่ไหมคะ คุณผู้ช่วย
มันประกอบใหม่ได้ลูก
มันประกอบหมดเลย ผู้ช่วยแล้วก็เอาออกไม่ได้เหมือนกันนะทุกคน คือผู้ช่วย
ถือให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ถืออยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ ไม่ต้องหมุนนะคะ เออ